โอเค เริ่มต้นเราก็จะไปรับรถที่ลานประมูลนะครับ อันนี้ก็คือมาถึงบ้านเรียบร้อยนะ ก็ทำการเช็คสภาพรถ เช็คทุกอย่าง เช็คทุกจุดนะครับ ตัวนี้ก็เปลือยเลย ล้างเต็มที่ ก็ใส่ปิดกระจกครับ แล้วก็มาใส่ปิดฝาถังน้ำมันนะ แล้วก็มีติดตั้งกันรอยถังน้ำมัน เป็นตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้ GR200R ต่อไปก็แรปสติ๊กเกอร์นะครับ สีทอง แล้วก็ติดตั้งเกียร์โยง ทำสีล้อเพิ่มนะครับ เป็นสีน้ำเงิน ใส่แล้วก็ประมาณนี้ แล้วก็เพิ่มชุดท่อแต่งครับ ตัวนี้พร้อมขายึดตรงรุ่นเลย อันนี้ก็เป็นถังน้ำมันนะ เป็นชุดแต่งฝาถังแล้วก็กันรอยนะครับ เซตนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ที่ว่าลง TikTok ก็จะถ่ายตอนเย็น อันนี้ก็เป็นชุดฝาถังน้ำมันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โดยรวมแล้วแต่ว่าชิวมันไม่ค่อยเข้ากับรถเท่าไหร่นะ เพราะมันสูงมากเลย แล้วรถก็ยังไม่ได้โหลดด้วย ข้างหน้ามันก็เลยดูแปลกๆไปหน่อย ก็นี่ครับด้านท้ายก็จะดูขรึมๆเข้มๆ โอเคครับ ก็มาเพิ่มแรปสติ๊กเกอร์ฝาถังน้ำมัน เป็นด้านหลังนะ ไม่ใช่ฝาถัง เป็นสีน้ำเงินบรอนซ์ แล้วก็ ถ่ายน้ำมันเครื่อง อันนี้เป็นรูปที่เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ ก็นี่ประมาณนี้ อันนี้รูปที่ถ่ายเสร็จเรียบร้อย ก็แต่ละมุมนะครับ อันนี้ก็ส่งมอบให้ลูกค้าเรียบร้อยครับ เป็นลูกค้ามาซื้อเอง